คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงอยู่ที่ชั้น 4 ของ Central World แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศจากที่ True Sphere มาที่ True Shop นะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณสุจิตราหรือคุณเจให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าตอนนี้ True Shop เขาก็มีการปรับเปลี่ยนโฉมของการให้บริการใหม่ด้วย มีการยกระดับการให้บริการเพิ่มสูงขึ้น เท่าที่ดูนี่มีหลายอย่างนะน่าตื่นเต้นน่าสนใจเป็นอย่างมาก แน่ ๆ เลยเนี่ย เห็นหุ่นยนต์ยืนอยู่หน้าร้านตั้ง 3 ตัวแน่แต่ว่าหุ่นยนต์ทั้ง 3 ตัว อำนวยความสะดวกในการให้บริการอะไรกับเราได้บ้างช่วงนี้ลองมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันค่ะ เอาเป็นว่าเบื้องต้นก่อนเราจะได้ยินว่า True Shop สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าใช้บริการต้องมาสแกน QR code ก่อนนะคะ อันนั้นตัวแรกหุ่นยนต์ตัวแรกแต่ว่า ตอนนี้ ในเมื่อเรามาหน้าร้าน True Shop แล้ว และป้ายเขาบอกไว้เห็นไหมคะ ให้ลูกค้าสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนี่ไง ผ่านละนัดสวมละเริ่มต้น 2 ต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิก่อน จุดนี้เลยค่ะ จุดตรวจวัดอุณหภูมิ แต่ก่อนจะตรวจวัดอุณหภูมิ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำนี่คือผู้ช่วยผู้จัดการ True Shop สาขา Central World นะคะ คุณจิตราอ่อนแสง
ค่ะ True Shop สวัสดีค่ะ จิตตาอ่อนแสงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้พี่ขออนุญาตวัดอุณหภูมิก่อน
เชิญเลยค่ะ
ปื๊ด เรียบร้อยค่ะ 36.09 คุณไม่มีไข้ เพราะฉะนั้นดิฉันสามารถเข้าไปในร้านได้นะคะ หุ่นยนต์เห็นตั้งเรียงกันตั้ง 3 ตัวแน่
ค่ะ
แต่ละตัว มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน
ค่ะ
และการให้บริการต่างกัน ตัวนี้ชื่อน้องอะไรแล้วให้บริการอะไรได้บ้างคะ
ตัวนี้ชื่อน้องเทมิค่ะ เป็นหุ่นยนต์ 5G นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถช่วยลูกค้าเกี่ยวกับในเรื่องการวัดอุณหภูมิได้ค่ะ ก็จะมีการหน้าจอก็จะแสดงว่าคุณไม่มีไข้
ค่ะ
36 องศาค่ะ
อันนี้วัดอุณหภูมิได้อย่างเดียว
ส่วน ใช่ค่ะ ตัวนี้วัดอุณหภูมิ
สมมุติว่าถ้าพี่มีไข้
ก็จะอยู่ที่ประมาณ 37.5 ค่ะ ก็คือตรงนี้เขาจะแจ้งเลยว่าคุณมีไข้
ค่ะ แล้วเขาจะร้องเสียงดังไหมคะ
อ๋อไม่ร้องค่ะ แต่ว่าเขาจะพูดมาว่าคุณมีไข
<laughs> คุณมีไข้้ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้แต่จะมีพนักงานคอยอยู่ตรงนี้ดูด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะมีน้องอยู่ด้านเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คอยยืนดู
อ่ะโอเค แล้วหุ่นยนต์ตัวที่สองอาหารหน้ามามองด้วยจ้า ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อน้องเปปเปอร์ค่ะ
ผมชื่อเอสเตอร์
อุ๊ย
ครับ
มา
อุ๊ย แนะนำตัวเองได้ด้วยเหรอ
ตัวนี้แนะนำตัวเองได้แล้วก็สามารถประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นต่างๆได้
ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบริการไหนครับ
น้อง
โปรโมชั่นค่ะ
ก็จะขึ้นมาด้านนี้
ขอแนะนำลูกค้ารายเดือนดูดีพรีเมียร์ลีก ครับ
สามารถที่จะ ประมวลผลคำพูดของเราได้เป็นคำๆใช่ไหมคะ
ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบริการไหนครับ
ใช่ค่ะ สามารถโบกมือได้ทักทายสวัสดีได้แล้วก็สามารถเต้นได้ด้วยนะคะ
ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบริการไหนครับ
หรอ
เดี๋ยวลองก่อนก็ได้ค่ะ Pepper Dance
ให้ Pepper Dance งง
Hello, I am going to dance. Please keep a safe distance with me.
เฮ้ย โอ้โห
ดีดกีตาร์อยู่
แหม คือแบบว่า เปเปอร์ละดูโรแมนติกด้วย
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากบอกโปรโมชั่นได้ นอกเหนือจากเต้นได้ ร้องเพลงได้ เปเปอร์ยังทำอะไรได้อีกคะ
ค่ะ คือณตอนนี้ก็โต้ตอบอะค่ะสวัสดีกล่าวทักทายลาก่อนโบกมือได้นะตอนนี้มียังเพิ่มได้แค่เพียงเท่านี้
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าเน้นๆเนาะก็จะช่วยตอบเราเรื่องของโปรโมชั่นสินค้าและบริการต่างๆนะคะอ่ะหุ่นตัวที่3ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคะ
โปรโมชั่นหลักๆเท่านี้ใช่ค่ะ
ทรูช็อป สวัสดีค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะชื่อน้องครูเซอร์ค่ะเป็น
กรุณาสแกนคิวอาร์โค้ดเพื่อ
Cruiser
ใช่ค่ะเป็นหุ่นยนต์
เริ่มบริการค่ะ
5G อะค่ะสำหรับช่วยลูกค้าเกี่ยวกับในการเรื่องกดสแกน QR code กดบัตรคิวในการรับบริการด้านในค่ะ
ค่ะ ก็เพียงแค่นำเอาโทรศัพท์มาสแกน
สแกน QR code ด้านนี้
QR code
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะรู้คิว
ใช่ค่ะกดหมายเลขที่จะรับบริการของเราก่อนนะคะแล้วก็เลือกว่าเราจะสมัครบริการชำระเงิน
เข้าบริการด้านใน ค่ะ
หรือต้องการรับบริการหลังการขาย
อ่า
ค่ะแล้วก็จะมีคิวขึ้นมาเราเข้าไปด้านในได้เลย
ทรูช็อป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ทั้งหมด 3ตัวด้านหน้าร้าน
กรุณาสแกนคิวอาร์โค้ดเพื่อเริ่มบริการค่ะ
True Shop เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปด้านในร้านเนี่ยยังมีบริการที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นลองไปสัมผัสประสบการณ์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ยังมีอะไรอีกบ้างเนี่ยสวัสดีค่ะ
ค่ะส่วนโซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซน video call service นะคะ
จะบอกว่า
อ่าฮะ
ใจอยู่ตรงนี้
อ๋อค่ะล็อก
สนใจเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
Video Call Service
ตรงนี้ก็เป็นโซน video call service ก็คือสามารถช่วยลูกค้าค่ะเกี่ยวกับหลังการขายได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะต่อสายด้านนี้อันนี้ค่ะก็จะเป็นชื่อขอรับบริการแล้วก็เบอร์มือถือกดบริการหลังการขายสามารถสอบถามข้อมูลเปลี่ยนโปรโมชั่นได้
ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกรรมหลังการขายได้ตรวจสอบเรื่องบิลได
อ่ะ สมม้ติว่าของพี่
ใช่ค่ะค่ะ
อ่ะแล้วก็
ค่ะบริการหลังการขายค่ะแล้วก็เริ่มต้นการใช้งาน
อันนี้นี่คือต้องรอคิวก่อน
ใช่ค่ะเหลืออีกหนึ่งท่านค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นคือพี่ก็ พอถึงคิวปุ๊บเนี่ย
ก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะ FaceTime มา คุยกับเราใช่
อืม ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อยากสอบถามโปรโมชั่นของพี่ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ แล้วควรที่จะเปลี่ยนแพ็กเกจไหม
ตรวจสอบให้สักครู่นะครับผม ครับหมายเลขที่ให้ตรวจสอบเป็นหมายเลข 064 265 9969 นะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมรบกวนคุณลูกค้าชู Black Card แสดงบัตรประชาชนต่อหน้ากล้องให้สักครู่ครับผม
เอิ่ม บัตรประชาชน
ถ้าเข้าไปโซนด้านนี้ค่ะเขาจะต้องให้โชว์แสดงบัตรประชาชนด้วยว่าเป็นเจ้าของหรือเปล่า
อืม อ๋อ อ๋อ พี่ไม่ได้เอาติดตัวมาค่ะ ทำไงดีอะคะ
อ๋อถ้าไม่มีบัตรประชาชนอันนี้มีเป็นใบขับขี่ไหมครับผม
ไม่มีเลยค่ะ
ถ้าไม่มีอันนี้ต้องขออภัยครับผมคงไม่สามารถให้บริการได้ครับตอนนี้
ตอนนี้เขาจะเป็น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนลักษณะ security verify
ค่ะ
ครับยังไงต้อง
ข้อมูล
สวัสดีค่ะ
รบกวนให้ทางหน้าช็อปดูแลคุณลูกค้าต่อนะครับผม
ได้จ้าขอบคุณค่ะ
ครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่คือแบบก็ดีเนาะ คือ security คือมั่นใจได้ว่าไม่ใช่ว่าใครจะมา
security นิดนึงใช่ค่ะ ใช่ ต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นต้องโชว์บัตรประชาชน
หาข้อมูลของเราได้
ใช่ค่ะ
โอเคเลย เยี่ยมเลย ตอนแรกก็ยังเห็นปุ๊บก็ยังกังวลใจอยู่ว่า เอ๊ะ ใครจะมาแอบขอข้อมูลของเราไหมเนี่ย
ส่วนตรงนี้จะเป็นโซน Highlight of the Month ประจำเดือนนะคะ ตรงนี้ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษตรงนี้ก็ จะเป็นตัว อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ product ที่
อ๋อ จะมี
ขัดใช่ค่ะ product ที่ขัดส้นเท้า
คือยังไงถึงจะได้สินค้าเหล่านี้คะ
ตัวนี้ค่ะคุณ ลูกค้าสามารถซื้อได้เลยค่ะ เพียง 1,390 บาท ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องให้อาหารสัตว์
จะต้องมี point มาแลกซื้อไหมคะหรือ
Point ใช่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้ามี point สามารถ burn point ได้ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Lifestyle Gadget นะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นประจำเดือนต่างๆ ก็ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นของเคสมือถือ ที่คุณลูกค้าสามารถ burn point ได้อะค่ะ ตรงนี้ใช้แค่
ค่ะ
30 True Point อะค่ะ ลดทันที 10% ก็จะมีแบรนด์ต่างๆ ที่แนะนำก็จะเป็นของ Product ของตัวเคสของแบรนด์ iPhone เองแล้วก็ของ UAG อันนี้กันกระแทกดีมากค่ะ
ค่ะ
ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นใน โซนของ
True Card
True Card นะคะ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ที่จะสามารถนำ point ที่มีอะค่ะ ไป burn ซื้อของหรือว่าแลกสิทธิ์ของพิเศษพรีเมียมต่างๆของ True ได้ค่ะ เราก็จะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกันค่ะ ก็จะมี Black Card Red Card Blue Card Green Card แล้วก็ White Card นะคะตรงนี้ค่ะ
ค่ะคือนั่นหมายถึงว่าตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าการที่เราถือเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างในแต่ละช่วงเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิทธิประโยชน์ก็จะแตกต่างกันออกไป
ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถค้นหาสีของ ตัวคุณลูกค้าเองได้ที่แอป True ID ค่ะ
อืมฮึหรือว่านำถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยู่การ์ดไหน ก็เพียงแค่นำเอาโทรศัพท์มือถือมาสแกน QR code ได้
ค่ะสแกน QR code ตัวนี้ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาจะบอกเลยในรายละเอียด
ใช่ค่ะว่าคุณลูกค้าเป็นการ์ดอะไรหรือติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่
อืม
True Shop ทุกสาขาได้ค่ะ
ค่ะ และนี่ล่ะคะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้ ตู้ vending นะคะในการ แลกของ Burn Point ของสมมติว่าเราเลือกตรงนี้คำว่า True Point Premium ตอนนี้ตู้นี้ที่ใส่ได้ก็จะเป็นตัวแก้ว ตัวด้านนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะคะเขาก็จะแจ้งไว้เลยว่า ถ้าเป็นสายชาร์จของเบล ของยี่ห้อนี้ค่ะ สามารถแลกได้ 30 True Point ด้วยราคา 199 บาท
อ่าค่ะ
แล้วก็ตู้ตัวนี้ค่ะ เราสามารถใช้ตัวแอปพลิเคชัน True Money ของเราได้นะคะ สมมุติว่าเอาตัว เนี่ยค่ะ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราสามารถเลือกแอปพลิเคชัน True Money สั่งจ่ายแล้วก็สแกน QR code ด้านล่าง
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วของก็จะลงมาทางด้านนี้ค่ะ
ค่ะและนู่น Smart Home
ตรงนี้จะเป็นใช่ค่ะ ตรงนี้เป็น V-Light Smart
True Living Intelligence
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะควบคุม ด้วยอุปกรณ์ได้ค่ะ
พี่นั่งได้ไหม <laughs> พี่นั่งได้ไหมพี่อยากรู้อารมณ์และความรู้สึก ในนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านค่ะ จะควบคุมด้วยการสั่งการของ
อืม
Google Nest กับตัว Curve อันนี้ลองกดเล่นได้นะคะ ลองกดคำว่าม่านไฟฟ้าก็ได้ค่ะ จะเป็นในส่วนของหลอดไฟ
พอพี่กดม่านไฟฟ้าปุ๊บ
ค่ะ
คือมีความรู้สึกว่าคนอาจจะรู้สึกพอเป็น Smart Life
ค่ะ
มันยากเกินไปไหมอ่ะ
อันนี้
เป็นคน low เทคโนโลยี
อ๋อ ตรงนี้ไม่ยากค่ะ เพราะทุกอย่างเราควบคุมด้วย Smart Application ด้านนี้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
เราเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันตัว Smart Home ก็ควบคุมทุกอย่างตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ตัว Life Smart นะคะ
ใน Smart Home ของเรา มีจุดไหนที่ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้บ้าง
ตรงนี้นะคะเทคโนโลยีเข้ามาช่วยของตัว Google Nest นะคะก็จะมีการสั่งการด้วยเสียงของหลอดไฟ แล้วก็ตัว
ค่ะ
robot หุ่นยนต์ แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นใช่ค่ะ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่น
แล้วก็ผ้าม่านก็จะควบคุมด้วยตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ตัว Smart Case
อ๋อแล้วเห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะค่ะมันคืออะไรบ้างเหรอคะ
อันนี้เป็นกล่อง True ID TV นะคะคุณลูก ตัวนี้ก็คือ อันนี้เป็นกล่อง True ID TV ของ True นะคะ เป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะ อันนี้คุณลูกค้าสามารถกด
อ๋อ
รายการต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังภาพยนตร์ต่างๆ อันนี้เดี๋ยวลองเล่นได้
คืออันนี้เป็นความบันเทิง
ใช่ค่ะ
นะคะและอย่างที่เห็น อุปกรณ์ต่างๆในนี้ยังมีอะไรอีกบ้างที่สามารถจะนำมาใช้ได้
อ๋อตัวนี้จะเป็นค่ะอันนี้เป็นหัวเว่ย CPE 5G อะค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถจับสัญญาณของตัว 5G ได้ ส่วนตัว Gigatech กับตัวเราเตอร์ Wi-Fi อะค่ะ เป็นอุปกรณ์ Gigatech ของ True อะค่ะ เมื่อคุณลูกค้าสมัครตัว True Gigatech Fiber ก็คือจะได้อุปกรณ์ชุดนี้ค่ะ
แล้วมันทำอะไรได้อะคะ
ตัวนี้เป็นเราเตอ
อ๋อเป็นเราเตอร์
ร์ที่ติดตั้งอยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนอันนี้ก็เป็นกาต้มน้ำที่ควบคุมด้วยตัว Smart Case
อ๋อแล้วแถบนี้อะคะ
แท็บนี้เป็นของ Product ของ Smart Case หมดเลยอะค่ะ จะควบคุม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Smart Mirror
เฮ้ย
เรากดแตะสองครั้งค่ะ ก็จะเป็นกระจก
Smart Mirror
ค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นเหมือนแอปพลิเคชัน Android เหมือนมือถือ
แล้วทำอะไร
ตอนนี้เราควบคุมไม่ว่าจะสามารถเข้าท่องโลกของตัว Google ได้ แล้วก็ YouTube ได้ แล้วก็ตัว อันนี้จะเป็นดิจิตอลที่ควบคุมหมดทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้หมดเลย
คือเป็นคือแบบคือ เป็นกระจกแล้วก็เหมือนเป็นโทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็น เอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้หนูขออนุญาตสั่งปิดผ้าม่าน
ค่ะ อ่า
ตัวนี้เป็นดีไซน์ค่ะ เป็น smart mirror อัจฉริยะ
ค่ะ
ที่ควบคุมทุกอย่างอะค่ะ ภายในบ้านเราผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้
ค่ะ
เหมือนเป็นของ
ก็ใช้โทรศัพท์มือถือง่ายกว่าไหมอะจะมาใช้
decorate ตกแต่งบ้าน ใช่ แต่ก็เป็นเหมือนของ decorate ตกแต่งบ้านได้ควบคุมแอปพลิเคชันต่างๆผ่านตัว Smart Mirror ตัวนี้ได้ค่ะ
อ่า มีการพูดถึง แอปพลิเคชัน ที่เกิดมา ในช่วง work from home
ค่ะ
ที่ทุกคนจะต้องทำงานอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยมีแอปพลิเคชันตัวนี้มาแอปพลิเคชันตัวนี้นี่คือ WeWork เหรอคะ
ใช่ค่ะ We work We work We work We learn ตรงนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้แอปพลิเคชัน content ตรงนี้สามารถที่ช่วยในการนัด meeting ประชุมได้ แล้วก็มี content ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาก็มีนะคะ
ทำอะไรได้บ้างคะ
เป็นคลังในการจัดเก็บบทเรียน หรือว่าจัดตารางการเรียนได้ของเด็กๆ หรือสถาบันต่างๆ ในช่วงสถานการณ์โควิด ส่วน ธุรกิจ business ก็สามารถช่วยในการมันจะมี ฟอร์มต่างๆ ให้เราเข้าไปดำเนินการได้ทำให้ธุรกิจผู้ประกอบการไม่มีการขาดตอนนะคะ ก็คือยังสามารถใช้งานได้อยู่
คือช่วยทั้งในการเรียนช่วยทั้งการทำงาน
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการประชุม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะถือ
สามารถแชทกันอยู่ในนี้ได้ค่ะ ก็จะมีแชทมีโทรมีส่งสติกเกอร์ได้เป็น content หนึ่งเลยค่ะ
อ๋อคือเท่าที่ดูอะค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาใน True Shop เราจะเห็นว่าหลายอย่างปรับเปลี่ยนไปจริงๆนะคะแล้วก็การให้บริการที่นั่งคือพอพูดถึง
ค่ะ
True Shop อะในอดีตที่ผ่านมาเราจะนึกถึงแต่ว่าคนจะไปยืนเข้าแถวต่อคิวเพื่อที่จะ
ค่ะ
ชำระค่าบริการปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือหรือว่าแกดเจิตต่างๆแต่เข้ามาตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
True Shop นัดไม่เห็นภาพแบบนี้แล้วอะคุณผู้ชมดูภาพโดยรอบสิคะ ปรับเปลี่ยนนี่คือพลิกโฉมเลย
ใช่ค่ะเราก็จะเห็นบาร์ True Coffee
เป็นบาร์ True Coffee แบบใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีที่นั่งให้ลูกค้าสามารถจะมานั่งรอรับบริการเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็น Service Zone น่ะค่ะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการ มาซื้อสินค้า มาสมัครบริการ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ True Coffee อะค่ะสำหรับลูกค้าที่ทานกาแฟซื้อกาแฟก็จะอยู่ในโซนด้านนี้ค่ะจริงๆก็นั่งได้หมดทุกที่
ค่ะ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการ์ดแล้วถึงจะสามารถเข้าใช้บริการได้ใช่ไหม
ตรงนี้ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นคือทุกคนสามารถเข้าใช้บริการได้หมด
ใช่ค่ะ ทุกคนเข้ามาใช้บริการที่ True ได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโปรโมชั่นสิทธิพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้า True Wallet อะค่ะ เพียงนี้ก็คือใช้ True Money Wallet เพียง 49 บาทนะคะ จากปกติราคา 70 บาท ก็คือจะสามารถใช้สิทธิ์ซื้อเครื่องดื่มตามรายการตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขนมปังเบเกอรี่โปรโมชั่นของตามโปรโมชั่นของเบเกอรี่ที่ best seller อยู่ก็จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่
ค่ะ ภาพรวมที่เราเห็นการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงของทาง True Shop ที่สาขา Central World ทุกสาขาเป็นแบบนี้หมดไหมคะ
ตอนนี้อะค่ะ ถ้าแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่ True Shop Central World ค่ะ
แต่ว่าจะเป็น flagship
ใช่ค่ะ
จะเป็นธงคือเริ่มต้นจากที่นี่ก่อนเป็นสาขาแรกสำหรับ
สาขาแรกค่ะใช่ค่ะ
True Shop แล้วหลังจากนี้ก็จะมีการปรับ
ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้คล้ายคลึงกันค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่มา
ค่ะ True ขอบคุณค่ะ
อธิบายให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในบริการที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค
ค่ะ
New Normal คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบรรดาโต๊ะเก้าอี้ของเขาก็จะมีการ ติดตั้งแผ่นกระจกใสด้วยเพื่อที่จะ ให้มั่นใจได้ในเรื่องความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะ